ที่ใช้ 3883 อย่างเงี้ยค่ะ ในตำราเนาะมันก็จะบอกว่าใจร้อนเซ็กจัดใช้เงินเก่งหาเงินเก่งมั่นใจในตัวเองอารมณ์ร้อนวู่วามต่างๆนานามีโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุได้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าค่อนข้างที่จะหื่นกามค่อนข้างที่จะหมกมุ่นในเรื่องราวของเซ็กเพราะว่าเลข3เป็นเลขที่เกี่ยวกับพลังทางเพศอยู่แล้วเลข8เป็นเลขที่เกี่ยวกับมัวเมานะคะบางมุมนะบางมุมเพราะ3กับ8มาอยู่ด้วยกันในการตีความหมายของเลขที่เกี่ยวกับพลังทางเพศกับเลขที่มัวเมามาอยู่ด้วยกันอุ้ยมันจะลุ่มหลงมัวเมาแต่เรื่องเซ็กนะคะฟ้าเหลืองตะวันร้อนเรื่องใต้สะดือต่างๆนานา38อีกมุมหนึ่งที่โผล่เข้ามาเป็น case study นอกเหนือจากในตำราสอนมาก็จะมีเรื่องราวของโรคติดต่อทางเพศอยู่ด้วยเช่นกันนะคะจะเป็นเริ่มเป็นซิฟิลิสเป็นเอดส์อะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะคะในเบื้องต้น 3883 สามารถที่จะมีความหมายในเชิงโหราศาสตร์ในเรื่องราวของการที่สุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรค ติดต่อทางเพศได้ด้วยเช่นกันอันนี้เห็นจาก case study มาแล้วเอามาบอกต่อเล่าสู่กันฟัง